สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KP Channel นะคะ วันนี้ KP ก็จะมาทำ Pick a Card นะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกๆวันนะคะ ก็ topic วันนี้นะคะจะเป็น topic เกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ คนที่เข้ามาดู KP เนี่ยนะคะทำอะไรนะคะ ให้คนที่เพื่อนๆจะถามหาเนี่ยรู้สึกนะคะให้คนที่เพื่อนๆมีอยู่ในหัวเนี่ยเขารู้สึกแบบไหนนะคะ เพื่อนๆนะทำให้เขารู้สึกแบบไหนนะคะ น่าจะเป็น topic อันนี้มากกว่านะคะที่วันนี้ KP อยากจะทำนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปทำคลิปนะก่อนที่เราจะไปทำ Pick a Card นะคะ KP ขอโฆษณานิดนึงนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่บ้านของ KP นะคะ ถ้าชอบนะคะ Energy หรือว่าชอบการอ่านไพ่ของ KP นะคะ ก็รบกวนนะคะกด subscribe ให้ KP ด้วยนะคะ หรือว่าจะกดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไงก็ได้นะคะคอมเมนต์นะคะ KP อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ วันนี้นะคะ KP ทาลิปสติกสี Ruby Red นะคะ ใครสนใจนะคะ สาวๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมีลิปสติกที่ มีคุณภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากกันนะคะ ก็เป็น3แท่ง550 บาทนะคะ แล้วก็เม็ดสีดีมากนะคะ ผสมกับ oil organic นะทำให้ปากของเพื่อนๆนะคะ ไม่แห้งเนาะแล้วก็ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกสีได้นะคะ ก็ใครสนใจก็ add ไลน์ KP มาละกันนะคะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่แล้วนะคะ ทุกๆคลิปนะคะ ทาแล้วก็เด่นเลยนะคะ ทาแล้วก็เต็มปากเลย ทาแล้วก็ไม่ เสียใจนะคะ KP ก็รับประกันนะคะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยากจะมีเสน่ห์นะคะ ใครที่อยากจะเป็นที่รักนะคะ วันนี้ KP ก็ได้รับรีวิวมาแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะคะ ที่ทำให้ คนที่เอาไปใช้นะคะ ได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและต้องการนะคะ คนที่อยากจะมีเสน่ห์ คนที่อยากจะเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ คนที่อยากจะ move on คนที่อยากจะ มี power นะคะ ในการที่จะเป็นผู้เลือกบ้างเนี่ยนะคะ ก็รับไปเลยค่ะ น้ำมันว่านนะคะ ใครสนใจนะคะ คนที่อยากจะ มีความรู้สึกที่แบบฉันเลือกได้นะคะ หรือว่าฉันมีตัวเลือกนะคะ คือทุกคนวิ่งมาหานะคะ เราไม่ต้องไปเป็นผู้วิ่งตาม โอเค ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายนะคะ หมายถึงว่าเราก็จะเป็นผู้กุม อำนาจนะคะ เราจะเป็นคนที่เขานะคะเหล่านั้นนะคะ วิ่งมาหาเราเองนะคะ เราไม่ต้องไปวิ่งหาเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะไปใช้ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนก็จะเมตตาแล้วก็จะรู้สึกว่าอยากจะ เข้ามาหาเพื่อนๆนะคะนะนั่นในส่วนของน้ำมันว่านนะคะ ส่วนสีผึ้งนะคะ ใครที่ต้องใช้คำพูดนะคะ อย่างเช่น KP เนี่ยใช้ทุกวันนะคะ ใช้ควบคู่กันนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ในการที่จะออกรบนะ ในการที่จะไปคุยกับลูกค้า ในการที่จะคุยกับเพื่อนๆ หรือการที่จะทำอะไรทุกอย่างนะคะ ต้องมีเสน่ห์นะคะ มีความสามารถอย่างเดียวไม่พอเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะคะ ว่ามันมีความรู้สึกเป็นแบบไหนนะคะทำไมนะคะทำไมถึงคนอื่นถึงรู้สึกดีกับเรานะคะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ สีผึ้งและน้ำมันว่านช่วยได้นะคะ ไปแล้วนะคะ เราจะไปเลือก กองกันนะคะมันมีอยู่3กองนะคะวันนี้ เพื่อนๆอาจจะต้องทำสมาธินะคะแล้วก็เลือกนะคะนี่กองที่1อันนี้กองที่2อันนี้กองที่3นะคะให้เพื่อนๆคิดถึงคนที่เพื่อนๆจะถามนะคะว่าคุณ ทำให้เขารู้สึกแบบไหนนะคะนี่คือกองที่1อันนี้คือกองที่2อันนี้คือกองที่3ใครต้องการเวลาเพิ่มให้กดหยุดนะคะ KP จะไปทำกองที่1แล้วนะ สวัสดีค่ะคนที่เลือก กลุ่ม1นะคะเราจะมาดูนะว่า เราจะมาดูพูดก็จะลิ้นพันกันนะคะว่า คุณนะคะทำให้คนที่คุณนึกถึงตอนนี้เขารู้สึกแบบไหนนะคะเขารู้สึกยังไงEight of Pentacles นะคะ KP รู้สึกว่าเขาทำให้ คุณนะคะคนกลุ่มหนึ่งคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะ จริงจังกับชีวิตมากขึ้นเนาะอยากจะหาเงินมากขึ้นอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นอยากจะรวยขึ้นอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอยากจะจริงจังกับชีวิตนะคะทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาต้องพัฒนาตัวเองอันนี้คือสิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งทำให้เขารู้สึกกันนะคะ8เหรียญ คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะโฟกัสเรื่องงานเนาะอยากทำให้ชีวิตเขา มี ความมั่นคงมากกว่านี้นะคะ โอ้แล้วก็3ดาบขึ้นมาไม่รู้ว่าคนกลุ่มหนึ่งไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่า hurt หรือว่าเป็น energy ของแฟนเก่าหรือว่าคุณเป็น inspiration ให้กับเขาอะนะคะหมายถึงว่าคุณอาจจะ เลิกกับเขาหรือว่าคุณอาจจะไปพูดอะไรที่มันแบบเสียดสีนะคะทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้ต้องพัฒนาตัวเองนะคะอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะคะว่าทุกคนเวลาเจอคำที่มันแบบ ไม่ดีนะคะแล้วเขาจะยอมแพ้แล้วเขาจะรู้สึกว่า มานั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนกลุ่มหนึ่งก็ บางทีเขาอาจจะต้องมาขอบคุณคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่ทำให้เขา เจ็บปวดก็จริงแต่ว่าความเจ็บปวดนั้นก็สามารถที่จะเทิร์นนะคะทำให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าชีวิตจะต้องจริงจังนะคะจะต้องโฟกัสจะต้องแบบว่าพัฒนานะคะจะต้องแบบทำอะไรให้มันดีมากกว่านี้เนาะ Eight of Swords กับหัวจริงๆนะมันมีความรู้สึกถึงว่าการท้าทาย มันมีความรู้สึกว่าดีไม่พอมันมีความรู้สึกว่า เขายัง ไม่ได้อยู่ในเลเวลเดียวกับเพื่อนๆหรือว่าเขา โลกว่าเพื่อนๆมันมีความท้าทายอยู่ในนี้มันมีความ สบประมาทอยู่ในนี้ไม่รู้ว่าคนกลุ่มหนึ่งไป กระตุ้นไปโดนต่อมไหนของเขานะคะทำให้เขารู้สึกว่า เขายังดีไม่พออ่ะเขาด้อยอ่ะนะคะแล้วมันมีความที่แบบว่า อยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้อยากจะทำให้ได้กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Fool in Reverse ถ้าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่เช้าชามเย็นชามนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ไม่จริงจังกับชีวิต หรือเป็นคนที่แบบไม่มีแก่นสาร หรือเป็นคนที่แบบว่า เชื่อถือไม่ได้ เขาอาจจะหยุดก็ได้นะ เพื่อนๆอาจจะไปเบรกเขา นะ ไปทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นคนที่ซีเรียสมากขึ้น มาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากขึ้น เป็นคนที่ โฟกัสเรื่องเงิน โฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องชีวิต อะไรที่เป็นสาระมากขึ้นนะคะ ว้าว คนก้มหนึ่งคุณคือ แม่คนที่สองปะ หรือพ่อคนที่สองปะ คุณสามารถทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เนี่ย Five of Wands in Reverse การที่แบบว่า จริงๆนะก่อนหน้านี้ถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบไปสังสรรค์กับเพื่อน ชอบไปข้างนอก ชอบอยู่กับกลุ่มคนอื่นตลอดเนี่ย เคพีรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไปพูดอะไรหรือว่าการอกหักจากคุณ การที่ hurt จากคุณเนี่ยทำให้เขาได้แบบตื่นนะคะ รู้ซึ้งนะคะ รู้สึกนะคะว่าโอเค ชีวิตที่ผ่านมานะคะ คนที่เขา involve ด้วย คนที่เขามีความสัมพันธ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นสังคมของเขาอะไรก็แล้วแต่ ควรน่าจะหยุด ควรน่าจะเลิกนะคะ เพราะว่าจริงๆนะคุณคือคนที่ inspire และเป็นตัวอย่างให้กับเขาด้วย Queen of Wands แล้วก็8 Wands คิดพีว่าเขาทำให้คุณทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีไฟในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง อยากจะ ทำให้ได้นะคะ อยากจะ ให้เท่าคุณ อยากให้คุณหันไปมองเขาอะนะคะ ด้วยความสำเร็จหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาอะนะคะ ก็ด้วยความอะไร ด้วยความที่เขาสนใจคุณอยู่ ด้วยความที่เขาอยากจะให้คุณเห็นว่า โอเค เขาก็มีค่า เขาก็ เป็นคนที่ดีนะ ได้นะ อันนี้คือสิ่งที่เขา รู้สึกอะนะคะ เขาอยากให้คุณมองเขานะคะ เขาอยากให้คนกลุ่มหนึ่งมองเห็นเขานะคะ เนี่ย Two of Wands คือคุณทำให้เขาเนี่ยมองเห็นแบบ อนาคตของตัวเองอะรู้ว่าตัวเองควรจะไปทางไหนอะจากที่ไม่เคยโฟกัสเลย ไม่เคยสนใจที่จะพัฒนาตัวเอง คุณก็เป็นแรงบันดาลใจให้เขาอะนะคะ อยากจะโตขึ้น อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เป็นคนที่แบบ หางานเสริมไหม นะคะทำหลายอย่างไหมทำให้ชีวิตมีคุณค่านะคะ เนี่ย แล้วก็ เคพีอยากจะบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ เขายังอยากจะกลับมา เขายังอยากจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างของเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นได้ไหมนะคะ เพราะว่าในนี้เป็น Nine of Cups นะ ไม่รู้ว่ามันจะเพียงพอได้ไหม ก่อนที่จะโอเคนะคะ มาต่อก็นั่นแหละนะคะ เขาก่อนที่เขาจะกลับมาหาเพื่อนๆได้เนี่ย เขาก็จะต้อง เป็นคนที่แบบว่ามีทุกอย่างนะคะ The Magician ยังกลับหัวอยู่นะคะ เขายังไม่แพรวพราว เขายังไม่ได้อยู่จุดที่เพื่อนๆจะ หันมามองเขาหรือจะเลือกเขาอะนะคะ เนี่ย Ten of Swords in Reverse คือมัน hurt ก็จริงอะนะคะ มันเจ็บก็จริง คุณอาจจะไปแบบ ทลายทะลวงไปจี้จุดเขาทำให้เขาแบบ hurt แบบสุดๆเลยก็เป็นได้นะคะแต่ว่าเขาเลือกที่จะลุกขึ้นสู้อันนี้ก็ต้องให้ความแบบพยายามนะคะ เขาอยากจะ มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ8ถ้วยเนี่ยไม่ใช่การที่แบบว่าเดินจากอย่างเดียวนะแต่ว่าการเดินจากการเดินตามหาแบบคำตอบหรือว่า เป้าหมายของชีวิตความหมายของชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งอะนะ ทำให้เขารู้สึกนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขานะคะ เนี่ย new beginning คุณอยากให้เขาเนี่ยเริ่มต้นแบบอะไรใหม่ๆนะคะสังคมใหม่เพื่อนใหม่ชีวิตใหม่ แล้วก็การที่ กับเพื่อนๆด้วยนะคะเขาอยากจะเริ่มกับเพื่อนๆใหม่ นะ new beginning เนี่ย mending อยากจะ fix ความสัมพันธ์อยากจะซ่อมแซมตัวเองอยากจะแก้ไขนะคะอยากจะ ทำตัวเองพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ กลุ่มหนึ่ง เนี่ย true love in reverse คุณทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณอ่ะคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่รักเขาแท้ๆนะคะคือความรักที่หาไม่ได้อีกแล้วนะคะนี่คือความรู้สึกที่คุณทำให้เขารู้สึกนะคะก็ประมาณนี้นะคะไปแล้วนะคะคนกลุ่มหนึ่งบ๊ายบายเจอกันในคลิปนะคะ โอเคสวัสดีค่ะคนกลุ่มสองคนที่เลือก เด็กนี้นะคะเราจะมาดูนะคะว่าคนกลุ่มสองเนี่ยทำให้คนที่คุณถามหาเนี่ยเขารู้สึกแบบไหนนะคะเขารู้สึกยังไงนะคะคุณทำให้เขารู้สึกแบบไหน Queen of Swords in reverse Eight of Swords in reverse คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากเปิดโอกาสนะคะคุณไปทลายความกลัวหรือว่าคุณไปช่วยเขานะคะคุณทำให้เขาเนี่ยหลุดออกจาก ความกลัวหรือว่าอดีตเก่าๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ค่อยดีสำหรับตัวเขาอะนะคะโดยเฉพาะกำแพงหรือว่า อะไรที่เขาพยายามที่จะไม่ให้คนอื่น เข้าไปในโลกของเขาอะนะคะอาจจะพูดได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ชนะใจเขาก็ได้นะคะด้วยแบบว่า Queen of Swords in reverse แล้วก็8ดาบกลับหัวนะคะคุณอาจจะ เป็นคนที่แบบว่า ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเห็นความตั้งใจของเพื่อนๆนะคะเขาเห็นว่าเพื่อนๆแบบจริงจังกับเขานะคะเขาเห็นความรักนะคะเขารู้สึกว่าคุณคือ soulmate ของเขาหรือว่าคนที่แบบว่ามี ความสัมพันธ์กันมานะคะแต่ที่แน่ๆก็คือความรักความห่วงใยนะคะที่แบบว่าไม่มีสิ่งอื่นเจือปนนะเขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่จริงจังเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า น่าเชื่อถือนะคะถึงแม้ว่าจะเป็น King of Wands แต่ว่า King of Wands เนี่ย ขึ้นมากับ Six of Cups เนี่ยจะต้องอธิบายว่าโอเค คุณเป็นคนที่ เหมือนแบบไปจุดไฟเขาอีกครั้งหนึ่งทำให้เขาเชื่ออีกครั้งหนึ่งทำให้ชีวิตของเขามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ที่แน่คือเขายอมเปิดใจให้คุณนะคะ เขารู้สึก connect กับคุณนะนี่คือสิ่งที่คุณทำให้เขารู้สึกนะ มันมีความคุ้นเคยมันมีความเป็นเหมือนบ้านเหมือนพี่น้องเหมือนคนที่แบบ มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันนะคะ เขารู้สึกแบบนั้นนะเนี่ย King of Swords in reverse เขารู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้แบบไปทำร้ายเขานะคะเขาก็เลยลดการ์ดลงนะคะคุณไม่ใช่เป็นคนที่จะไป ทำให้เขา hurt หรือว่าอะไรเขารู้สึกเชื่อใจคนกลุ่มสองนะเขารู้สึกว่า คุณทำให้เขาแบบ เชื่อใจได้สบายใจได้นะคะ The High Priestess เขารู้สึกเชื่อคุณนะคะเขารู้สึกมีความแบบ ไว้ใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะฟังคุณนะคะเวลาคุณพูดอะไรก็มันมีความเคารพอยู่ในนี้นะเคพีรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเชื่อคุณแล้วคุณกับเขาน่าจะเป็น connection ที่ ค่อนข้างที่จะพิเศษเนาะเพราะว่าด้วย Six of Cups แล้วก็ The High Priestess ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไปช่วยฮิวเขาก็ได้นะคะ มีการแบบสนทนาหรือแชร์นะคะ ความรู้นะคะเพราะว่าใน Six of Cups แล้วก็ The High Priestess เนี่ยก็มีหนังสืออยู่ในมือคุณอาจจะ มาช่วยเขาบางอย่างนะคะมาฉุดเขาบางอย่างให้ความรู้หรือว่าช่วยสอนหรือว่าช่วยแบบ ชี้ทางนะคะช่วยฮิวนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มีความอบอุ่นนะแล้วก็มีความที่ ไม่ได้คิดร้ายกับเขาอะนะคะ Nine of Wands in reverse แล้วเขาก็รู้สึกว่า ตัวคุณเองไม่ใช่คนที่จะมาคาดหวังอะไรนะคะถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้ชายดูอยู่แล้วคุณรู้สึกว่า เขาจะรู้สึกไหมว่าคุณจะมาหวังเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบนั้นนะคะเขาค่อนข้างที่จะเคารพคนกลุ่มหนึ่งมากกว่า นะ เหมือนคนกรุ๊ป หนึ่งอะไรคนกรุ๊ปสองขอโทษเหมือนคนกรุ๊ปสอง ไปทำให้เขารู้สึกว่าให้เขาต้องรอบคอบมากขึ้นนะคะให้เขาแบบใจเย็นลงนะคะในการที่แบบว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ด้วย Queen of Cups in reverse คือเอางี้นะคนกรุ๊ปสอง คุณอาจจะรู้ใช่ไหมคะว่าไม่รู้นะ KP ได้ energy จากไพ่นะว่าคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาอาจจะมีแผลหรือมีอดีตอะไรที่รู้สึกว่าเป็นความที่แบบว่า รู้สึกว่าอ่อนแอแต่ว่าคนกรุ๊ปสองมีความสามารถพิเศษที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูแย่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาโดน attack หรือว่าโดนโจมตีหรือว่าโดนจ้าสนะคะเขารู้สึกว่า คนกรุ๊ปสองคุณมีความจริงใจให้กับเขามีความรักมีความปรารถนาดีมีความ ต้องการจะช่วยเหลือมากกว่าต้องการจะแบ่งปันการสอนการ อะไรที่แบบว่า มากกว่า ไม่ใช่ เป็นความ คาดหวังหรือหวังผลประโยชน์อะไรจากเขาอะนะคะเขาก็เลยเนี่ยคุณทำให้เขาไม่เครียดอะนะคะคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกแบบ รู้สึกบางอย่างซึ่งKPก็อธิบายไม่ได้มันมีความ connect กันอยู่ตรงนี้นะคะ มันมีความ connect กันอยู่ตรงนี้นะคะ หรือบางครั้งที่คุณคุยกับเขาหรือคุณได้ปฏิสัมพันธ์กับเขาหรือคำพูดของคุณหรือ energy ของคุณมันทำให้เขารู้สึกแบบ สดใสขึ้นนะคะหายเครียดนะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกที่คุณทำให้เขารู้สึกนะคะ หรือว่าถ้าเขาเจออะไรที่มันยากนะคะหรือเขาเจออะไรที่มันรู้สึกว่าไม่มีคำตอบเนี่ย คุณก็จะเป็นคนที่ให้คำตอบเขาเสมอหรือเป็นคนที่อดทนกับเขาอะนะคะเหมือนเป็นคนแบบ คอยสอนคอยชี้ทางคอยบอกนะคะว่าไหนถูกไหนผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย Two of Pentacles in reverse เขารู้สึกว่า ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่แบบกลับไปกลับมานะเขารู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ ชัดเจนเคลียร์นะคะไม่มีอะไรซ่อนเร้นนะSeven of Swords คุณอาจจะเป็นคนที่ ทำให้เขารู้สึกว่า Seven of Swords ขึ้นมาเมื่อกี้ยังพูดไปเลยว่าแบบว่าจริงๆจังๆจากใจ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าคนอย่างเขาหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนสอนอะไรสักอย่างที่พี่ไม่ทราบนะคะคุณอาจจะคอยบอกเป็นที่ปรึกษาให้กับเขานะคะเพราะว่าไพ่ Seven of Swords นะ KP ไม่ได้เห็นว่ามันเป็น negative นะคะไม่ใช่ว่าพูดเอาใจของกลุ่มสองนะถ้า KP รู้สึกว่าโอเคมันเป็น negative อะไรอย่างเงี้ยเคพีก็จะบอกแต่เคพีรู้สึกว่าด้วยไพ่มันมาแบบนี้เนี่ยเหมือนคุณสอนเขาสอน trick เขาสอนวิธีการเขานะคะในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าไพ่ Seven of Swords เนี่ยพูดถึงความฉลาด แล้วทีนี้มันขึ้นมากับ The High Priestess เนี่ยมันอาจจะเป็นการที่แบบว่าเราฉลาดอาจจะต้องแบบฉลาดบางครั้งเราก็ต้อง ใช้กลยุทธ์อะใช่ไหมคะคือคุณจะต้องรู้ว่าวิธีการทำยังไงคุณอาจจะสอนเขานะคะให้ทันคนหรือสอนเขาให้รู้จักวิธีการที่จะ ใช้ชีวิตยังไงให้ ไม่ได้เป็นเหยื่อนะเพราะว่าไพ่นี้มันถูกเป็นเหยื่อหรือแบบอ่อนแอนะคะ ซึ่ง นั่นแหละคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เชื่อถือได้เป็นคนที่แบบว่า ไว้ใจได้เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครนะคะหรือว่าจะเป็นคนที่เชื่อคนยากมีปัญหาเรื่อง trust issue นะคะ คนของคุณ คุณกับเขาต้องเป็น soulmate หรือว่าเป็นคนที่แบบ เคย connect กันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติหรือเป็นแฟนเก่าหรือเป็นใครก็ได้ที่รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างซึ่งไม่สามารถจะอธิบายได้ว่ามันคืออะไรนะคะเพราะว่ามันมีความ รู้สึกดีๆซึ่งกันและกันมีความอยากช่วยเหลือมีความอยากจะ ไม่รู้ soul contract หรือว่าอะไรไม่รู้ soul family นะคะ คุณทำให้เขา รู้สึกว่า ความมั่นใจสำคัญ นะคะ คือ คนของคุณอาจจะมีความที่แบบเงียบหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ สุงสิงกับใครนะคะคุณอาจจะไปบอกเขานะคะว่าอาจจะต้อง flexible มากขึ้นอาจจะต้องแบบยืดหยุ่น อาจจะต้องแบบไปเข้ากับคนอื่นบ้างอาจจะต้องเป็นคนที่เปิดโอกาส หรือ ต้องมีหลายหลายทิศทางอะไม่ใช่แบบว่า โฟกัสอย่างเดียวขาวกับดำอะไรประมาณนี้เคพีรู้สึกว่าประมาณนั้น น่าจะเป็นเหมือนการสอนการให้คำปรึกษากัน แต่เขาก็รู้นะคะว่าโอเคคนผู้สอนอาจจะมีความแบบ ชอบเขาแหละนะคะมี passion แหละนะคะมากกว่าความปรารถนาดีมันก็ยังมีความโรแมนติกอยู่ในนี้เนาะ Six of Cups นะคะExpress your love ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบนะแกพี่รู้สึกว่าโอเค it is safe for you to love เห็นไหมคือมันมีความรู้สึกปลอดภัยอยู่ในนี้คุณทำให้เขารู้สึกว่าโอเค ปลอดภัยอบอุ่นนะคะหวังดีนะคะนี่คือสิ่งที่คุณทำให้เขารู้สึกนะคะและพลังงานของคุณกลุ่ม2โอเค ก็ประมาณนั้นนะคะเจอกันในคลิปนะคะบ๊ายบายนะรู้สึกว่าคงจะยิ้มกันออก นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนกลุ่ม3คนที่เลือกอันนี้นะคะจะมาดูนะว่าคุณทำให้เขารู้สึกยังไงนะคะ เยอะมาก โอ้ Six of Pentacles in reverse คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่น่าที่จะให้โอกาสคุณหรือว่า เขารู้สึกเสียดายวันเวลาหรือว่าเงินทองหรือว่า ใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเคยให้คุณนะเนี่ย Two of Swords in reverse เขารู้สึกว่าเหมือนเขาแบบตาสว่างนะคะว่า หรือจะ vice versa ดีนะคะว่าเขาได้รู้อะไรบางอย่างจากคุณเนี่ยนะ เนี่ยแปดถ้วยกลับหัว เอางี้ดีกว่าคนกรุ๊ปสามพี่รู้สึกว่าคนกรุ๊ปสามเนี่ยแหละอาจจะเป็นคนที่ vice versa นะอาจจะพูดได้ว่าคุณอาจจะไปทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย ไม่ต้องการละนะคะ ไม่ต้องการที่จะ มีความสัมพันธ์ละไม่ได้อยากจะคาดหวังไม่ได้ expect อะไรละจากเขานะคะเพราะว่าคุณอาจจะรู้อะไรบางอย่างแต่ว่า คุณก็ยัง เงียบหรือว่าคุณยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะคุณยังไปจากเขาไม่ได้นะคะ หรือคุณอาจจะลดน้อยลงนะคะในการแบบ พูดคุยติดต่อสื่อสารอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Eight of Swords ขึ้นมา เหมือนคนกลุ่มสามทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยรู้ความจริงเหมือนคุณรู้อะไรเหมือนคุณแบบเก็บความลับอะไรนะคะ หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ว่าเขาไปทำอะไรผิดมาเขาไปทำอะไรมาที่คุณไม่รู้แล้วคุณไม่ happy นะคะแต่คุณไม่ได้พูดนะคะแต่นี่คือความรู้สึกที่เขาเหมือนรู้สึกว่าคุณรู้อะไรบางอย่าง นะคะ แต่คุณไม่พูดนะคะ เนี่ย Knight of Wands คุณทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะหรือว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะก็ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ อาจจะต้องยอมรับเนาะเพราะว่าด้วยแบบ Six of Pentacles Universe เหมือนประมาณว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะคะไม่ได้ให้คนกลุ่มสามแบบอย่างที่คนกลุ่มสามให้เขาอะนะคะมันไม่ balance กันนะคะ เหมือนประมาณว่าถ้าคนกลุ่มสามให้อะไรเขาไปก็เหมือนเขาไม่ค่อยใส่ใจหรือเขาไม่ได้แบบให้กลับนะคะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกเขารู้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้แต่ว่า ก็นั่นแหละนะคะว่า The Wheel of Fortune Universe ซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆหรือว่าเขาก็เป็นแบบนี้แหละนะคะเขาก็รู้แหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง พยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคนกลุ่มสามหรือว่าหยุดนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณอาจจะเป็น คือเขารู้สึกว่าคุณอ่ะอาจจะโชคไม่ดีที่มาเจอเขาอะไรประมาณเนี้ยเป็นอย่างนั้นเลยนะคะด้วย King of Wands Universe เขาอาจจะเป็น แบบในที่เพื่อนๆคาดหวังให้ไม่ได้นะคะถ้าสมมติว่าอยากจะให้เขาเป็นคนที่แบบ หยุดเจ้าชู้นะคะหรือว่าอยู่กับคุณคนเดียวหรือว่าไม่ไปไหนอะไรเงี้ย เขาก็คงจะเลิกไม่ได้อะเพื่อนๆนี่คือสิ่งที่คุณทำให้เขารู้สึกนะ เนี่ย Four of Swords in Reverse ซึ่ง เขารู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็คงจะต้องแบบว่าให้เพื่อนๆเนี่ย ไปเจอคนที่ดีกว่านะคะเนี่ย Seven of Swords คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขา หลอกลวงคุณโกหกคุณหรือแบบ ไม่ซื่อตรงกับคุณอะถ้ามันเป็นความจริงก็คือเป็นความจริงนะคะ เนี่ย The Moon in Reverse เหมือนความลับความไม่ชัดเจนความแบบ ที่เราไม่รู้ความจริงอะมันกลับหัวมันเหมือนแบบว่า คุณทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณรู้ความจริงอะไรเงี้ยแต่คุณไม่พูดนะคะเนี่ยคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณ แซดคุณเศร้าคุณเสียใจเพราะว่าเขาเป็นคนทำ นะ เคพีว่าเขารู้หมดแหละนะคะแต่ว่าเขาไม่เปลี่ยนแล้วเขาก็ไม่ได้แบบอะไรกับคนกลุ่มสามมากเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่า sexual energy นะคะคุณอาจจะ กับเขาแค่เป็นแบบในเรื่องของเซ็กในเรื่องของแค่นั้นนะคะเนาะเข้าใจดีเนาะ Serendipity นะคะ เขาอาจจะอยากให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าเขาก็เหมือนที่เคพีบอกนะคะเขาอยากให้คุณเจอคนที่ดีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่งานนี้ไม่ใช่ว่า คุณไม่ดีนะคนกลุ่มสาม เขาแหละเป็นคนที่ไม่ดีนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่เปลี่ยน ไม่สามารถทำอะไรได้ นะคะ เพราะว่าเขายังไม่อยากจะเปลี่ยนเพื่อนๆเขายัง enjoy ในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ นะ You deserve love เห็นไหมเคพีบอกแล้วว่าเขาบอกว่า เขารู้สึกว่าคนกลุ่มสามต้องเจอคนที่ดีกว่าเขาหรือ ต้องได้รับความรักที่ดีกว่านี้นะคะ ก็เหมือนที่เคพีพูด forgive and learning เขารู้สึกว่าเพื่อนๆก็คงไม่ให้อภัยเขาหรอกนะคะแล้วก็ตัวเขาเองก็คงเปลี่ยนไม่ได้หรอกคำว่า learning อะนะหมายถึงตัวเขาเองอะนะคะก็ไม่ได้แบบเรียนรู้อะไรไม่ได้อยากจะเปลี่ยนอะไรนะตอนนี้นะนั่นก็ซึ่งเป็นสิ่งที่คนกลุ่มสาม ทำให้เขารู้สึก นะคะ แต่อย่างน้อยนะคะไม่มากก็น้อยเนี่ยคุณก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่าจอยมันกลับหัวเนี่ยสิ่งที่เขาทำมาเป็นแบบตลอดเนี่ยที่เขาเคยสนุกกับการที่เขาได้แบบเป็นคนแบบนี้ไม่ผูกมัดกับใครเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวนะเป็นเรื่องสนุกสนานสำหรับเขาอย่างน้อยนะ at least คนกลุ่มสามความโศกเศร้าเสียใจของคุณนะการที่คุณไม่พูดการที่คุณแบบ ให้เขาหรือ nice กับเขาเนี่ย มันก็ไปทำให้เขารู้สึก ผิดเหมือนกันนะรู้สึกสนุกน้อยลง นะแต่ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าจะเปลี่ยนตัวเองนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่คนกลุ่มสามทำให้เขารู้สึกนะคะก็แค่นี้เนาะไปแล้วเนาะบ๊ายบายนะจุ๊บๆนะ คนกลุ่มสาม